สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาในธีมออกแนวคริสต์มาสคริสต์มาสกันพี่ปอไปไหน จะไปแจกของขวัญเด็กๆนะคะ ทุกคนวันนี้คือวันคริสต์มาสคริสต์มาสนะจ๊ะไม่ใช่คิดมากนะคริสต์มาสโอเค ไปจ้าเดี๋ยวเราจะไปแจกของขวัญเด็กๆกันนะจ๊ะอืมพี่ปอถามจริงแจกจริงหรือเปล่าอ๋อขอโทษ รถคันนี้ไม่ได้แจกของขวัญจ้า เรามาแจกระเบิดกัน <laughs> พี่ปอวันนี้มาทำอะไร วันนี้เราจะไปบุกเอ่อรังยากุซ่าสีชมพูกันนะจ๊ะ จริงๆแล้วพี่ปออ่ะจะเข้าไปในอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ในรังของยากุซ่า แต่คิดไปคิดมาโอ้โหยยังไม่เข้าดีกว่า ลองถล่มมันเล่นๆให้มันแบบว่าลองยิงเราดูก่อน ว่าเราจะสู้กับมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่ปอจะเข้าไปในนี้อีกครั้งหนึ่ง เออ อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ แต่วันนี้ยังไม่เข้า วันนี้เราจะมาเล่น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แตงโม เห็ดปะทะแก๊งยากุซ่า แล้วก็ ufo โอ้โห ลองดูดิว่าจะขนาดไหน ใครจะชนะอ่าไม่ต้องบอกก็รู้ พี่ปอแน่นอนจ้า <laughs> โม้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่โม้จริงๆ ไม่โม้จริงๆ พี่ปอชนะแน่นอน ทำไมพี่ปอมั่นใจอ่าเดี๋ยวค่อยดูดิ นี่พี่ปอปล่อยของขวัญระเบิดไปประมาณร้อยชิ้นแล้วนะ ตุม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 โอ้โห มันมาก ใครใครยังไม่ได้ลองไปเล่นไปเล่นดูนะ และใครยังไม่ได้อัปเดต คืออัปเดตไม่เป็น
ไปอัปเดตได้ที่ Play Store Store นะจ๊ะทุกคน
เออ เข้าใจไหมเหนื่อย อืม นั่นแหละ ไปอัปเดตกันดูนะจ๊ะทุกคน มันก็จะได้ของฟุ้งฟิ้งมุงมิงมามากมาย เออ ใครแบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่น หายไปประมาณหนึ่งปีแล้วกลับมาเล่นใหม่ก็มา มันมีอะไรอัปเดตเยอะจะบอกให้ เออ แล้วก็คลิปตามหาเงินคือจะบอกว่าสนุกมากคลิปนั้นพี่ปอ พี่ปอว่าพี่ปอไปทุกที่แล้วที่น้องๆบอกว่ามันมีเงินคือได้มาประมาณอ่ะจริงๆนะ ได้เกือบแสนแล้วแหละ เอ้ยมันมันเกินแสนดิ นี่เห็นป่ะระเบิดลงระเบิดลง ได้มาเกือบล้านแต่ไม่ถึงล้านจ้ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องให้ได้ล้านแน่นอน นี่นี่เห็นอะไรหรือเปล่าตะกี้เห็นอะไรหรือเปล่า คือ ถ้าเราอยู่บนรถคันนี้ เราจะไม่มีวันตายจ้า โอเค พี่ปอทำไมถึงเชื่อมั่นอย่างนั้น ดูดิ ไม่มีอะไรสามารถทำร้ายเราได้ แม่เจ้า เฮ้ยลองแล้วลองแล้วจริง หรือว่าใครตาย ใครนั่งรถนี้แล้วตาย บอกด้วย แต่พี่ปอนั่งมาเป็นชั่วโมงไม่ตายเลยจ้ะ รับรองยิงกันตุมตามตุมตามคือแบบมันมากอะดูดูดู เฮ้ย ไม่ตาย สุดยอด อ่ะไปต่อ อันนี้พี่ปอก็กดเห็ดมา แล้วก็กดแตงโมมาประมาณสามร้อยชิ้น โหยเยอะสุดๆเนี่ยมันไปถล่มเมืองแล้ว ดูดิ แตงโมใหญ่มาก อ่า นี่ มีข้อห้ามข้อเดียวที่จะทำให้เราตายก็คือ ครั้งใดที่ออกจากรถคันนี้เมื่อไหร่รับรองโดนยำแน่นอน พี่ปอรู้ได้ไง กดผิด จะจะกดยิงปืน ดันไปกด เอ่อ กระโดดลงจากไอ้รถคันนี้ รถของซานต้าจ้ะ ตายเลย ไม่ต้องสืบ เฮ้ยสนุกอ่ะ ดูดิ พี่ปอโหยโปรยไปหมดเลย อันนี้ไหนไหน ไปทางไหนละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พักเหนื่อย เหนื่อยนิดนึง นี่ วันนี้ใครหยุดแล้ว โรงเรียนใครหยุดแล้วยกมือขึ้น โรงเรียนใครหยุดแล้วยกมือขึ้น ที่เพชรบุรีนะจ๊ะ น้องๆ โรงเรียนปิดไปแบบว่าเกือบหมดแล้วอะโอ้ย เปิดอีกทีหลังปีใหม่ไปเลย โอ้โห หยุดยาวๆเลยวันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง หนึ่งหรือเปล่า เปิดไปที่ไหน โรงเรียนเปิดที่ไหน สองป่ะ โอ้โห หยุดเกือบสิบวัน สุดยอด คราวนี้ล่ะก็ <laughs> มีเวลาดูคลิปพี่ปอแล้วนะจ๊ะทุกคน ดูกันรัวๆ สำหรับละครสั้นรอก่อนนะจ๊ะ ใช่ไหม อันนี้พี่ปอมาทำอะไร เอ่อ มาหาแก๊งยากุซ่า ละครสั้นรอก่อนนะจ๊ะ จะจัดจุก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 กันเลยทีเดียว อ่า เรื่องอะไรที่ค้างไว้ ลูกรักลูกชังใช่ไหม ลูกรักลูกชัง เดี๋ยวจะมาแล้วจ้า ลูกรักลูกชัง นี่ ลูกรักลูกชังของเรา โอ้โห มัน มันสุดๆ พี่ปอมาเล่นเกมหรือมาเมาส์ เออ ก็นั่นน่ะดิ มาเมาส์ด้วย เมาส์ด้วย เล่นด้วย โอ้ย สนุกมากดูดิ พี่ปอกดไม่ยั้งเลยอะ ปับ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  คือแบบตอนนี้นิ้วล็อกแล้วจ้ะ โคตรสวยอะดูดิ แตงโมมันแตก โอ้โห แบบระเบิดตูมตามตูมตามยิ่งกว่าไอ้นี่อีกนะ เฮ้ย มัน นี่ แล้วพี่ปออะกด ufo มาอยู่ไหนเนี่ย อันนี้คือพี่ปอ <laughs> กดผู้หญิงแล้วผู้หญิงตาย กระโดด กระโดดลง จะแบบว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะกดยิงดันกระโดดลงมาแล้วเจอลูก เอ่อ แตงโมทับตายไปแล้วจ้ะ ก็เลยต้องเล่นผู้ชายต่อ ไปนี่โหยสุดยอด สุดยอดจริงๆ นี่ วิวใช้เสียงเอฟเฟกต์ตัวเองด้วยจ้ะ วิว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  ไม่ลงทุนเลยพี่ปอ เออ นั่นน่ะดิ ฮิฮิฮิไปแล้วจ้า โอ้โห ซานต้ามาแจกของขวัญแล้ว ซานต้ามาแจกของขวัญแล้วในตูมตามตูมตามลงโดนกันไปเลย เออแล้วคนมันไปไหนหมดอ่ะสงสัยวิ่งหนีกันตับปิ้นไปแล้วมั้งเนาะนี่อ่า ufo มาแล้วจ้า กดตั้งนานเพิ่งมาเหรอ นี่ ufo มาแล้วตูมโอ้โห ไม่ตาย สุดยอดอ่ะ โดนกันไปโดนกันไป นี่ โรงเรียนใครยังไม่ปิดบอกด้วย พี่ปอคะโรงเรียนหนูยังไม่ปิดเลยว่ะเพราะจังหวัดหนูไม่มีใครติดโควิดอ่ามีมีต้องมี นี่ ต้องมีแน่นอน ตอนนี้เพชรบุรีหนึ่งคนนะจ๊ะทุกคน ใครอยู่จังหวัดอะไรและติดเอ่อมีติดโควิดกันกี่คนบอกด้วย จะได้ไม่ไป <laughs> จะได้ไม่ไปจังหวัดนั้นๆ เราจะได้ปลอดภัยจากโควิดนะ อย่าออกจากบ้านไปไหน ดูคลิปพี่ปอไปดีกว่าสนุกไม่ต้องติดโควิดนะจ๊ะทุกคน นี่ไปยิงตูมตาม โอ้โห เฮ้ยเหนื่อย พอพูดแล้วก็เหนื่อย ไหน เดี๋ยวเราจะดูข้างหน้ากันนี่ ข้างหน้าก็จะเลี้ยวทางนี้นะ ค่อยๆปรับมุมนั่นไง พี่ปอล่วงมาแล้วล่วงเพราะอะไร <laughs> ล่วงเพราะกดผิดหลายรอบมากก็คือต้องบินขึ้นบินให้เร็วนะ และขึ้นรถเหมือนเดิม นี่ โอ้โหตายกันไปรัวๆเลยจ้าแบบนี้ เฮ้ยช่วยด้วย เออ นั่นแหละเดี๋ยวก่อนคิดก่อน ยืนงงๆนี่คือคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี แล้วรถมันอยู่ตรงไหนดีกว่า โอ้ย โอ้ย ทั้งเห็ด ทั้งแตงโม ทั้ง ufo โอ้โห ลุมเราอยู่คนเดียว เอ้า รถล่วงมาด้วยเหรอ นี่ ฉันขึ้นรถแล้วรอดแน่นอน แป๊บหนึ่ง นี่ พอขึ้นรถอ่ะ คือรอดแน่นอน ใช่ไหม ใช่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะจ๊ะทุกคน ไว้เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เย้ ฉันอยู่ยงคงกระพันนี่ เห็นป่ะ อยู่ยงคงกระพันนี่ ไม่ตาย โดนอะไรก็ไม่ตาย ดูเห็ดมันดิ พยายามจิ้มเราแต่เราไม่เป็นไรเลยอะ สุดยอดเลยอะเออ อัปเดตครั้งนี้ก็ชอบนะ นี่ ไปแล้วจ้าทุกคน สวัสดีวันคริสต์มาส ไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่ตาย ทำยังไงก็ไม่ตาย <laughs> ไปแล้ว